けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับ วันนี้น้องเซเว่นตี้คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือ ID Beach มาให้ผมสุ่มนะฮะ สุ่มปู่ยามะฮะ เขาเข้าเซิร์ฟน้องแล้ว น้องบอกขอ3ดาวเลยฮะ จัดไปครับน้อง สุ่มฟรีไปก่อนจังหวะนี้ สีทองมา ได้หยกมา โอเค อ่ะ ทำ3ดาวให้น้องกัน ดูซิว่าตอนสุ่มนี้จะได้ตัวดีๆไหมนะ
冗談じゃないっすよ。俺は2 番隊副隊長っすよ。
โอมาเอดะ มูนชินเดย์ไม่ใช่ละ โอเค เศษมา5เศษแล้วนะ ไปกันต่อ โทเค็น ปึ๊บ
戦士が
ได้คีระนะ
命乞いをするものじゃないよ。
ไม่รู้ว่าน้องมีหรือยังนะ
チンタホームランを使っていいのは俺だけだ。
จินตะโอเค ไป รัวๆ ป้าบ
波動の58。
ปู่มา15เศษแล้วนะได้คีระอีกแล้ว
天覧。
僕です、ルキアさん。
ได้ฮานาทาโร่ โอเค มาเริ่มใช้หยกแล้วนะ หยกของน้องมี 24,000 นะ ไม่รู้ต้องใช้หมดหรือเปล่า โอเค ไป ปึ๊บ
死神は死神。
กันจู
いいも悪いもねえんだよ。
โอเคปู่มา20เศษนะ ไปกันต่อ หุ้ย อัญเชิญได้อะไร ทาเกะ
僧侶の断り。
ว้าว พี่ทาเกะยินดีด้วยครับ เคยมีหรือยังวะ ได้เศษ ไม่แน่ใจว่ามีหรือยังนะ เดี๋ยวไปดูให้ โอเค ปู่ตอนนี้ อีกครั้งหนึ่งก็จะได้ปู่แล้วนะ 2ดาว จะทำปู่ขึ้น3ดาวนะ
お静かに。
โอเค เนมุ
そうか。
ลูเคีย
ならば仕方あるまい。
ไปเปิดปู่กันก่อน ตัวละคร ปุ๊บ
我々は戦いの中に身を置く限り、
อ๋อที่ทาเกะมีอยู่แล้วเนาะ หมดได้เศษมาอย่างนี้
常にそれを見極め続けなければならない。
ขึ้น โอเค เกือบขึ้นได้นะ
命を守るための戦いと、誇りを守るための戦いと。
ปู ผสมสิ
相性
มาแล้ว
一切
2ดาวยูอา
怪人となせ。
ปู่ยามาโมโตะ
友人。
รู้สึกว่าจะต้องรับ โอเค กิจกรรมรับหยกคืนก่อน เอาหยกคืนมาก่อน ปึ๊บ โอเค หมดละ เหลือ 21,000 นะ บอกปู่3ดาวพอ แล้วก็เราก็ไปรับตรงนี้เป็นเศษ ขึ้น3ดาวใช้40เศษนะ เราไปสุ่มกันต่อ ปูไป
覚悟を決めたか、
ปึ๊บลูเคียอีกแล้ว
イチゴ。
นาโมริ มา ต่อเนื่อง ปึ๊บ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  นาโมริอีกแล้ว ปู16เศษแล้วนะ ครั้งหนึ่ง มาสีทองอารามเลย
風し
ชูเฮ ปึ๊บ21เศษอันนี้รับอันนี้มาอีก2เศษนะ โอเค ไป น่าจะต้องเปิด100ครั้ง อะไรอะ
俺に力を貸してくれよ。
ซาโดะ
鈴虫錦。紅彦。
โทเซนคานาเมะโอเคได้ SSR เยอะอยู่นะ โอเคปู่28เศษละ ไปกันต่อ ปึ๊บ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 33 เศษ
今すぐ治療します。
อิซันเนะ มารับของปึ๊บ รับอีก2เศษ ไปต่อ ต่อไปจะเป็นรอบ120ครั้งนะ ปึ๊บ มาอะไรตัวอะไรมา
波動の58。
คีระอีกแล้ว
それがこれだ。
ซาโดะโอเคตอนนี้มี40 เศษแล้วนะครับทำ3ดาวได้แล้ว
ラオ・ディアブロ。ブラソ・
รับเศษตรงนี้ 2 โอเค
イスキエルダ・デル・
ไปขึ้น3ดาว
ディアブロ。
น้องเซเว่นตี้
我々は
บอกขึ้น3ดาวเลยนะ
戦いの中に身を置く限り。
お主のような赤ん坊に
ปู เดี๋ยวไปอัพคุณภาพเองนะขึ้น3 ดาวให้
息の仕方から教えてやるほど
ปาบ
わしの気は長うはないぞ。
เรียบร้อย ได้อัปเกรด HP ระดับสูงมานะ โอเค เดี๋ยวไปของผมต่อนะครับขอบคุณน้องเซเว่นตี้ที่ให้มาสุ่มนะครับผมขอบคุณครับ หลังจากที่สุ่มปู่ยามะให้ทางบ้านคุณเซเว่นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มา วันนี้ฮะ สถานี supply rate card drop up นะครับผมก็ดองไว้80ตัวเนาะ นะก่อนที่จะไปสุ่มกันอันนี้มีกิจกรรมนะฮะ ตีพวกราชาใต้ดิน ก็เน้นตีสีเหลืองไปนะฮะตีให้ดู ตีแล้วก็จะได้ของรางวัลนะฮะ ก็แนะนำว่าให้ตีกันให้ครบนะฮะ วันหนึ่งตีได้3รอบแต่ถ้าเกิด เซิร์ฟเวอร์น้องๆไม่ค่อยมีคนตีนี่ก็ ยิงเพชรเพิ่มไปเลยนะ ใส่เพชรเพิ่มเข้าไปอัดเข้าไปแล้วมันจะได้ของรางวัลเพิ่มนะ มัน ค่อนข้างดีนะกิจกรรมเนี้ยเพราะว่ามันเสียเพชรนิดเดียวแล้วก็เราก็ได้ตา โอเคข้ามไป ได้พวก เนี่ย หีบ skill แล้วก็ จากกิจกรรมตรงนี้เนาะ นี่อันนี้ มันจะได้ตาพวกเนี้ยพวก skill ฮีโร่ ชิปปลุกตื่นเลยพวกเนี้ย ค่อนข้างดีนะ ถ้าเราไปรี ในไต่เขาอะมันแพงกว่านะ ให้มา ทำกิจกรรมเนี่ยแหละ วันหนึ่งมันทำได้3รอบเนาะแต่ว่า พี่น่าจะตีเพิ่ม ดูอันดับ นี่เขาตีไป4ทีแล้วเห็นไหม ของพี่เพิ่งตีไปแค่2ทีเอง ต่อมาก็คือ อันนี้ฮะ ผมซื้ออันนี้ไป รู้ไหม option มันเป็นอะไร พาไปดู ปึ๊บ ปึ๊บกดล่าสุด ตามลำดับ สีทองปึ๊บ option ที่ดีที่สุดในเกมครับ ข้ามเรื่องนี้ไปดีกว่าไปสุ่มดีกว่า ไปสถานี supply วัสดุการ์ด80ใบ ที่ดองไว้ขอเปิดรัวๆเลยนะครับ ปึ๊บโอเค มาแล้ว1ไปมาแล้ว2มา2โอเคเป็น4 5 6โอ้โหเรทดี7 8 9 10 11 12 13 14เกลือ15 16ได้ทั้งหมด16ใบนะครับ แล้วก็มาแลกอันนี้ปุ๊บ4เป็น20สวยงาม ไปเราไปอัพ ให้ใครดีน่าจะอัพให้ทัดนะ อันนี้เอาให้เต็มๆรอทัดเลย ได้3โอเค3ดาวแล้วมี15เดี๋ยวตอนทัดมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาไอ้นี่อีกทีหนึ่ง ค่อยมาใส่พวก ทักษะนี่ ตอนทัด2มานะ ตอนนี้มาดู ทีมผมซะหน่อยนะตอนนี้ทีมผมพลังอยู่ที่ 16,700,000 หน่อยๆนะ ทีมก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวทัด2มาก็จะมาแทนตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็ของทุกอย่างมาแทน ตอนนี้ยุงอยู่ที่4 ล้านจะ4 ล้าน 1ละ แฟดก็
俺には怪人クジャク
3 ล้าน 5
どうしていい。
3 ล้าน 6 อีกนิดเดียว
暇なお前と一緒にするな。
การ์ดบัฟอันนี้แบบค่อนข้างดีเลย นี่ตัวนี้ เฮ้ยปลดทำไมเนี่ย อันนี้นะ เป็นโบนัสต่อสู้3แถวนะ แล้วก็โบนัส speed อีก1แถว น่าจะให้ทัดนะ อันนี้ผมกำลังคิดอยู่ แต่ให้แฟดก่อนเพราะว่าแฟดตอนนี้ยังเป็น damage หลักในทีม
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
เดี๋ยวต่อไปทัดก็จะมาเป็น damage หลักในทีมแทนนะ นี่แล้วก็ได้อันนี้มาของทัด ก่อนบุกโจมตีเพิ่มพลังโจมตีตัวเอง 18% นะ ก็นำอัตรา damage มา1แถว โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ